นี่ก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ที่อายุครบหนึ่งเดือนเนาะ ที่เราก่อสร้างกันไปนะครับผม บ้านไม้ไผ่นี่นะครับเพราะว่าเขาจะช่วงที่ว่าไม้ไผ่ที่ว่ายังไม่ยังเป็นสีเขียวๆเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองเนาะ อันนี้ยังยังไม่เป็นสีทองนะครับต้องรออีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับผมผ่านไปสักสองเดือนเนี่ยไม้ไผ่ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นสีทองเลย อ่าถ้าเป็นสีทองเราก็จะถึงจะพ่นพ่นสีเคลือบเงาอะไรได้นะครับผมเนาะ นี่ไม้ไผ่เราก็ป้องกันมอดไว้ไว้เรียบร้อยหมดละอย่างเงี้ย กับบ้านไม้ไผ่หลังนี้อายุก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีได้ครับกับการใช้งานนะนะเพียงแต่ว่าเราต้องป้องกันมอดอะไรให้ให้ให้ดีเท่านั้นเองครับผม เนี่ยอันนี้ก็เป็นพื้นส่วนพื้นของบ้านโครงสร้างของบ้านไม้ไม้ไผ่เนาะ นะครับผม นี่เราก็ใช้วัสดุเป็นพวกฟาก อ่าหลังนี้จะใช้ฟากเยอะเยอะเหมือนกันครับผมเนี่ย ก็จะเป็นฟากไม้ไผ่เนาะที่เราผ่านการป้องกันมอดแล้วอย่างเงี้ยครับผมไม้ฟากไม้ไผ่เนี่ย อ่ามันจะมีไอ้ฟากขนาดยี่สิบเซนถึงสามสิบเซนสี่สิบเซนอย่างเงี้ย อ่าหลังคาส่วนส่วนฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฟากนะครับเนี่ย คลุมด้วยฟากทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเนาะ จะมีทั้งหลังคาไม้เส้นไม้อ่าไม้เราผมว่าหลังนี้จะใช้ไม้อยู่สามสามอย่างด้วยกันนะครับจะเป็นพวกอ่าไม้ ไม้ไผ่ตรงไม้สังมนแล้วก็ไผ่ลวกเนี่ยเนาะ อ่าไผ่ลวกข้างบนนี่นะครับ พี่ๆอบรมรุ่นหนึ่ง สองร้อยสิบเก้าเนาะที่ชุดร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นระเบียง เป็นส่วนระเบียงของบ้านครับผม อันนี้ก็เป็นประตู อีกประมาณประมาณสักหนึ่งเดือนนี่ก็จะจะเป็นไม้ไผ่ก็จะเป็นสีทองประประมาณนี้นะครับ อันนี้เขายังกำลังจะเริ่มเริ่มเซตตัวนะแต่เรายังพ่นสีไม่ได้นะครับผม รอให้เขาแห้งอีกนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นส่วนของหน้าบ้านระเบียงเนาะ ติดตั้งกระจกไปเรียบร้อยทำเสร็จมาหลายนานหลายวันแล้วครับ ไปดูภายในกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนประตูเป็นประตูคู่ครับผม ซึ่งทำจากไม้ไผ่นั่นแหละครับเนี่ย อันนี้เราจะไม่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 ได้ใช้ไอ้บานพับเนาะเป็นสลักอย่างนี้นะครับผม สลักที่เราสลักอัดเป็นไม้ไผ่อันนี้ก็เป็นพื้น พื้นเป็นก็ทำจากฟากไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นพวกงานไอ้เครื่องเรือนเนาะ อันนี้ เตียงนอน นี่เป็นภายในนะโต๊ะทานอาหารอันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นี่กระจกเงาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้ทำสีต้องรอรออีกสักพักหนึ่งครับรอให้เขาเป็นเปลี่ยนเป็นสีทอง อ่าเป็นบานกระทุ้ง บานหน้าต่างบานกระทุ้งอันนี้นะครับผม หลังคาหลังคาฝั่งนี้ผมก็จะใช้เป็นพวกไม้ทุบนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ใช้ไม้ทุบ ฝั่งนี้ผมจะใช้ไม้ไผ่เส้น ในการอบรมเนาะเพราะว่าพี่ๆเขาจะนำไปกับกลับไปใช้ปรับปรุงให้กับเหมาะสมบริบทของแต่ละพื้นที่นะอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ เราให้สีมันแห้งเสร็จแล้วก็ถึงจะนำไปตกแต่งอะไรได้นะครับผม ภายในรอบๆบ้านบริเวณรอบๆบ้านนะครับ พื้น อันนี้ก็เป็น ระเบียงข้างนอกบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นดูภาพภาพแบบโดยรวมไกลๆนะครับ ก็ออกมาลักษณะประมาณนี้ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำห้องนอนระเบียงครับผม หลังนั้นก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับผม พี่ๆสามารถเข้ามาเรียนรู้อะไรได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นผลงานการอบรมไผ่ที่ผ่านมาเนาะรุ่นระหว่างวันที่สิบถึงสิบสองธันธันวาครับผม ธันวาที่ปีหกหกนี่นะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ